การให้ทานจึงมีผลหลายประการนี่ประจำชาวพุทธของเรา วันนี้พี่น้องทั้งหลายต่างท่านก็มีจิตศรัทธาบริจาคเพื่อช่วยชาติของเราด้วยเพื่อหวังบุญกุศลผลอันยิ่งใหญ่ต่อจิตใจของเราด้วยจึงได้พร้อมหน้าพร้อมตาการมาบริจาคทานเป็นมหากุศลเพื่อช่วยชาติของเรา มีหลวงตาบัวเป็นผู้นำเวลานี้ การนำชาติไทยของเรานี้ หลวงตาที่แรกก็ไม่ได้คิดได้อ่านอะไรถึงกับต้องมาแสดงตนอย่างที่ปรากฏอยู่เวลานี้ เราก็ทำตาม อนิสัยวาสนา ของเรา การช่วยโลกช่วยสงสารนี้เราก็เป็นนิสัยอันหนึ่งประจำเรื่อยมา ตั้งแต่วันมาสร้างวัดที่แรกจนกระทั่งได้ออกมาช่วยชาตินี้ เราบริจาคทานช่วยชาติช่วยโลกสงสารเรื่อยมา จตุปัจจัยทายทานมีมากน้อยเพียงไรที่มีผู้มาบริจาคเราไม่เคยเก็บ บริจาคได้รับบริจาคมามากน้อยก็ ช่วยโลกตลอดมาเช่นสงเคราะห์คนทุกข์คนจน ไม่ว่าที่ไหนสงเคราะห์ได้ทั่วประเทศไทยตลอดมา อย่างนั้นก็สงเคราะห์สงหาช่วยเหลือทางโรงร่ำโรงเรียนสถานราชการราชการจนก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลดังที่ช่วยอยู่เวลานี้ โรงพยาบาลท่านจะนับเป็นตัวเลขแล้วก็เรียกว่าร้อยกว่าโรงพยาบาลล้วนแล้วตั้งแต่จตุปัจจัยทายทานที่พี่น้อง ชาวไทยชาวพุทธเรานำมาบริจาคแก่หลวงตาหลวงตานำสมบัติเหล่านี้ไปช่วยโลกสงสารตลอดมา นี่เป็นอัธยาศัยของหลวงตาที่เคยปฏิบัติต่อโลกมาอย่างนี้ ครั้นเวลาเข้ามาที่คับขันคือชาติไทยของเราถูกความกระทบกระเทือนก็คือความจนนั่นแหละ เข้ามากระทบกระเทือนจึงเป็นเหตุให้คิดอ่านไตร่ตรองถึงกับนำตัวออกมาเป็นผู้นำในการบริจาคของพี่น้องทั้งหลายดังที่ได้นำด้วยมาเวลานี้ แต่ก่อนเราก็ไม่เคยคิด เมื่อมีความจำเป็นจริงๆมองหาอะไรก็ไม่เห็น ถ้าจะมองให้แต่ทางกิเลสตัณหาเป็นผู้นำชาติบ้านเมือง ความโลภ มันก็ไม่เคยนำใคร ขึ้นสวรรค์วิมานหอปราสาทราชมณเฑียรเทพบุตรเทวดาอินทม จนกระทั่งถึงนิพพานที่ไหนไม่เคยปรากฏว่ามีกิเลสตัวใด คือความโลภ ได้ไม่พอมีแต่จะกินจะกลืนได้ไม่พอได้เท่าไรไม่พอ นี่ให้เป็นผู้นำโลกมันก็นำเพื่อความล่มจมถ่ายเดียว คนมีมากเท่าไหร่ต่างคนต่างมีความโลภมากเพราะเห็นแก่ตัวมาก รีดไถโดยประเภทต่างๆมีแต่การสร้างความล่มจมให้แก่ชาติไทยของเรา ไม่มีความเห็น คือความเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญนี่ก็เรียกว่ากิเลส ถ้าปล่อยให้มันนำชาติไทยของเราไปก็จะจมได้จริงๆจึงต้องเอาศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องทัดทานต้านทานกันดังที่สอนตลอดมาว่าการต้านทานความทุกข์ความจนนี้ ต้องต้านทานด้วยความปรับเนื้อปรับตัวของเราทุกคน ให้มีศีลมีธรรมประจำตัวเท่านั้น แต่ละครอบครัวครอบครัวก็จะมีขอบเขตมีเหตุมีผล ในการบำรุงรักษาตัวเองครอบครัวตัวเองตลอดสังคม ถึงชาติไทยเราได้ด้วยความมีขอบเขต คือการอยู่ ขอให้รู้จักประมาณอย่าอยู่ด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเกินเนื้อเกินตัว สร้างตึกสร้างร้าน สร้าง ไม่มีหยุดมียั้งซื้อที่ไร่ที่นาที่สวนเพื่อความร่ำรวย ด้วยกิเลสหลอกลวงเราแล้วจะทำเราให้มีความล่มจมไปโดยลำดับเพราะกิเลสไม่เคยทำใครให้มั่งมีสีสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นหนามั่นคงไม่เคยมี ใครดีดใครดิ้นไปตามกิเลสเช่นความโลภเป็นต้นความจนยิ่งติดตามเข้ามาติดตามเข้ามาสุดท้ายก็จมได้ทั้งๆที่ความโลภความอยากได้มีมากนั่นแหละเพราะความโลภความอยากได้นี้เป็นทางของฟืนของไฟจะมาเผาไหม้ผู้วิ่งตามมัน ท่านจึงสอนให้ยับยั้ง ว่าอย่าโลภจนเกินไป คนเราและสัตว์ทั่วๆไป มีชีวิตอยู่ย่อมมีความอยากเป็นธรรมดาเหมือนกันหมด แต่พระพุทธเจ้าหรือธรรมท่านไม่ได้ตำหนิ คนที่มีความอยากอยู่ในขอบเขตแห่งศีลแห่งธรรม ท่านตำหนิ ความอยากที่เป็นฟืนเป็นไฟอันมาจากเรื่องของกิเลสฉุดลากไปต่างหาก เราจึงผลัก เราจึงปัดความอยากประเภทที่จะเป็นฟืนไฟมาเผาไหม้เราออกให้มีแต่ความอยาก อยู่อยากกินอยากใช้อยากสอยพอเหมาะพอดีมีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ลืมเนื้อลืมตัวไม่ชิงดีชิงเด่นกันด้วยอำนาจของกิเลสเราก็พออยู่ บ้านเรือนของเรา ที่ไหนๆก็มี พออยู่ไม่อยู่แบบเพื่อเพื่อทำตัวให้ชิบหาย เราปลูกบ้านปลูกช่องที่ไหนเราก็อยู่ได้สบายสบายนี่อยู่การกินก็กินให้พอเหมาะพอดีอย่ากินแบบฟุ้งเฟ้อเห่อคะนองกินแบบลืมเนื้อลืมตัวกินไม่คิดถึงเรื่องความผิดถูกชั่วดี ไม่คิดถึงเรื่องความชิบหายที่จะติดตามมาหาเรามันก็ไม่ดียังต้องให้กินพอดิบพอดีนี่ท่านเรียกว่าธรรมเข้าครอบครองตัวของเรา ปรับเนื้อปรับตัวของเรา